กลัวกลัวกล้องกันทุกคนเลย
อ่าวันนี้ เราจะมาพูดถึงแนวเพลงที่จะมาออดิชั่นในกลุ่ม hotstuffside นี่แหละ จ้ะ เราอะเน้นพื้นฐานเป็นร็อกนะ จำไว้ชาวร็อก เออ ก็ที่มีส่งมานะ อือหือ ไม่อยากจะคุย
เป็นไงครับ
ฮะ ก็เก่งกันเลยนะสิ เออ กรรมการเนี่ยหนักใจเลยนะ รู้ไหม โอ้โห แต่ละคน
แสดงว่าทุกคนนี้เต็มที่มาก
เออทำไมพี่ ใช่ เขาเต็มที่ไง เพื่อจะมาที่นี่ไง ใช่ไหม
อ่าครับ
เออ เขาจะมาออดิชั่นเนี่ยเขาก็เต็มที่ เต็มแรงเต็มฮะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
พี่เป็นไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เขาเป็นไร
ไม่รู้อะ อะไรอ่ะ เออ ก็นี่นะจำจำไว้จำไว้
อ่าครับ
เน้นพื้นฐานเป็นล็อกนะเป็นล็อกก็เชิญเลย ก็ชาวล็อกว่างั้นใช่ไหมพี่
จะล็อกเต็มตัวหรือล็อกครึ่งตัวก็ได้นะ
เออ อย่างอย่างไออย่าง อย่างพี่นี่เล่น เล่นแนวอะไรครับ
พี่เหรอ จะเรียกว่าล็อกก็ล็อกนะ
ครับ
ครับ
อ่า
อ่าจะเรียกว่าเมทัลก็เมทัลนะ
ใช่ อ๋อเมทัล
ครับ
เมทัลเลย
ครับผม ครับเอาเหล็กมาตีมาอะไรกันนะครับอย่างเงี้ย
โอ้โห
โกรธเลยไหม
ครับ เออ มัน เอ
<laughs>
อ คือ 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 ครับ สำสำหรับผม
ครับครับ
ผมก็ ผมก็เป็นนักร้อง อ้าว ไปไหนวะน่ะ อ้าว เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
อ่า
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
มาแฉแม่ชูวิทย์
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ชูวิทย์เขาชอบแฉไง
อ่ะ ชูวิทย์ชอบแฉ แฉ